ก็ทุกคนตั้งใจฟังคำแนะนำในการเจริญกรรมฐาน ในคำแนะนำตอนต้นนี้ถือว่าเป็นกรรมฐานทั่วไป เพราะว่าการเจริญกรรมฐานนั้นไม่มีเฉพาะมโนยิทธิ มโนยิทธินี่เราฝึกกันไว้เป็นหลักสูตรของด้านอภิญญา ถ้าทำได้อย่างอ่อนก็เป็นวิชาสาม ถ้าทำได้เข้มแข็งก็เป็นอภิญญา ก็หมายความถ้าอย่างอ่อนก็หมายความว่าได้แต่เห็นอย่างเดียว รู้อย่างเดียวไปไหนไม่ได้ ไปสวรรค์ก็ไม่ได้ไปพรหมโลกก็ไม่ได้ ไปนรกเปรตสุรกายไม่ได้แต่นั่งตรงนี้เห็นได้คุยกันได้ อย่างนี้ถือว่าเป็นหลักสูตรของวิชาสาม แต่ว่าถ้าเห็นด้วยแล้วก็ไปได้ด้วยอย่างนี้เป็นหลักสูตรของอภิญญา แต่ว่าเท่าที่ปฏิบัติกันมาทั้งหมดที่ได้ทั้งหมดเป็นหลักสูตรอภิญญา แต่วันนี้มีเด็กนักเรียนมาร่วมซ้อมด้วย ฉะนั้นก็ขอพูดคุณธรรมที่เด็กนักเรียนจะต้องปฏิบัติ ความจริงคุณธรรมที่เด็กนักเรียนจะต้องปฏิบัติ ญาติโยมผู้ใหญ่ก็ปฏิบัติได้แล้วก็มีความจำเป็นต้องปฏิบัติได้ด้วย รวมความว่าทั้งนักเรียนและไม่ใช่นักเรียนก็ต้องต้องปฏิบัติตามนี้ ถ้าทุกคนปฏิบัติได้ จิตใจที่ทรงสมาธิจะทรงได้แนบสนิทดีมีความเยือกเย็น และก็ประการที่สองต้องการใช้กำลังทิพคุยานทิพคุยานจะแจ่มใส ประการที่สามต้องการใช้กำลังของอภิญญาอภิญญาจะมีการคล่องตัว พอนักเรียนทุกคนจำให้ดีว่าก่อนจะเข้ามาอยู่โรงเรียนนี้ ทางโรงเรียนเขาแจ้งให้ทราบแล้วว่าหนึ่ง จะต้องปฏิบัติในสังหวัตถุสี่ได้ สองรักษาศีลห้าร่วมกันบทสิบ แล้วก็สามมีพรหมวิหารสี่ แล้วก็สี่มีวัตบทเจ็ด ห้าจะต้องปฏิบัติกรรมฐานได้ แล้วก็หกทุกคนต้องปฏิบัติอยู่ในขอบเขตของกฎกฎของโรงเรียน เป็นนั้นว่าโรงเรียนนี้มีความต้องการอยู่สองอย่าง หนึ่งต้องการให้คนทุกคนที่มาเรียนโรงเรียนนี้มีความรู้ แต่สิ่งที่ต้องการมากกว่านั้นก็คือสองต้องการให้ทุกคนเป็นคนดี เพราะเพียงแต่ว่าเรามีความรู้ในวิชาความรู้เรามีความสามารถในการงาน แต่ว่าถ้าเราเป็นคนไม่ดี ก็ไม่มีใครเขาอยากคบหาสมาคมด้วยไม่มีใครเมตตา เนี่ยความเป็นคนดีในที่นี้ก็คือหนึ่งสังหวัตถุสี่ ได้ก็หนึ่งทานการให้ <coughs> สองปิยวาจาการพูดเป็นที่รักของบุคคลผู้รับฟัง <coughs> แล้วสามอัตถจริยาช่วยเหลือการงาน สี่สมานัตตาไม่ถือตัวไม่ถือตน รวมสี่อย่างว่าหนึ่งรู้จักการสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน ถ้ารู้จักการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของบุคคลผู้รับ ทั้งนี้เว้นแต่ไว้แต่คนเลวบางพวกแต่ก็น้อยคนเต็มที คนเลวมากๆอย่างพระเทวทัต นี่พระพุทธเจ้าให้ทุกอย่างได้ฌานสมาบัติได้ปัญญา แล้วต่อไปก็กลับคิดกบฏทรยศคิดจะฆ่าพระพุทธเจ้า แต่ทั้งนี้เป็นตามกฎของกรรมที่จองกันมา จะเป็นเหตุของเทวทัตจองฝ่ายเดียวเลวคนเดียวพระพุทธเจ้าไม่ได้จองด้วย ทั้งทั้งที่ไม่ได้จองด้วยแต่เขาจองเขาก็ทำให้เกิดความเดือดร้อนทุกชาตินี่เป็นของธรรมดา มีน้อยคน หนึ่งการสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน เขาไม่มีเรามีเราให้ เขามีน้อยไปแต่ไม่พอเรามีเรามีเกินเราให้ อย่างนี้เป็นปัจจัยข้อที่หนึ่งให้เกิดความรักระหว่างผู้ให้กับผู้รับ ข้อที่สองปิยวาจาการพูดดี พูดเป็นที่ถูกใจของบุคคลผู้รับฟังตามฐานะตามความต้องการของคน ถ้าอย่างนี้ก็เป็นปัจจัยเกิดความรักแต่ซึ่งกันและกันเหมือนกัน สามการช่วยเหลือการงานเขาทำไม่ไหวเราช่วยเขาก็รัก และรายการที่สี่เราไม่ถือตัวไม่ถือตน ไม่ถือว่าเขาเลวกว่าเราเขาเสมอเราเขาดีกว่าเราถือว่าเรากับเขาเป็นเพื่อนกัน <coughs> อย่างนี้ก็เป็นที่รักถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้ในสังคมใด สังคมนั้นจะมีแต่ความสุข แล้วต่อไปก็เป็นพรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่คือหนึ่งเมตตาความรัก <coughs> สองกรุณาความสงสาร สามมุทิตามีจิตอ่อนโยน ไม่อิจฉาริษยาใครเห็นใครได้ดีพอยินดีด้วย สี่อุเบกขาวางเฉย อาการปฏิบัติอย่างนี้ก็หมายความถ้าตื่นนอนขึ้นมาเช้า <coughs> เราก็ตั้งใจคิดว่าวันนี้เราจะไม่เป็นเวรเป็นใครไม่เป็นศัตรูกับใคร เราจะรักคนทุกคนและสัตว์ทั้งโลก รักเขาเหมือนกับรักตัวเรา และข้อที่สองเราจะมีกรุณาความสงสาร ถ้าคนก็ดีสัตว์ก็ดีทั้งโลกใครจะเป็นใครก็ตาม ถ้ามีความทุกข์ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะสงเคราะห์ได้เราจะช่วยเขามีความสุข แต่ว่าถ้าเกินวิสัยแล้วก็เฉยเช่าเบกขา และบริการที่สามมุทุตา จะมีจิตอ่อนโยนไม่ฉาริษยาใครคนอื่นได้ดีพอยินดีด้วย แล้วปฏิบัติตามความเป็นดีของเขา ข้อที่สี่อุเบกขาถ้าสิ่งใดที่เกินวิสัยที่เราจะพึงช่วยได้เราวางเฉยไม่ซ้ำเติม แล้วต่อไปก็เป็นศีลห้าบวกกำหนดสิบเออศีลห้าบวกกำหนดสิบ ก็คือหนึ่งไม่ทางกายหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ สองไม่ลักทรัพย์ สามไม่แย่งคนรักหรือพิประพฤติผิดในกามของคนไม่แย่งคนรักคนอื่นคือไม่ประพฤติผิดในกาม และสี่ไม่ดื่มสุราเมรัยนี่ทางกาย ทางวาจาก็มีสี่หนึ่งไม่พูดปด สองไม่พูดคำหยาบ สามไม่ส่อเสียดยุยงส่งเสริมเขาแตกร้าวกัน และสี่ไม่พูดวาจาไร้ประโยชน์คือเพ้อเจ้อเหลวไหล สำหรับด้านจิตใจ ด้านจิตใจก็หนึ่ง ไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครมาเป็นของเราโดยไม่ชอบธรรม และก็สองไม่จองล้างจองผลาญใครโกรธอาจจะมีความโกรธแต่ไม่จองล้างจองผลาญใคร และก็สามมีความเห็นถูก คือยอมรับนับถือคำสอนพระพุทธเจ้า สิ่งใดที่พระเจ้าว่าควรละเราละสิ่งใดพระเจ้าว่าควรปฏิบัติเราทำ อันนี้เป็นกรรมบทสิบบวกศีลห้า แล้วก็ต่อไปการเจริญกรรมฐานของบรรดานักเรียนทุกคน อันนี้ต้องซักซ้อมกันไว้ให้ดีนะมโนยิทธินี่ได้แล้วทุกคน เพราะว่าทุกคนก่อนจะเข้าโรงเรียนนี้ หลักสูตรขั้นสุดท้ายที่เขาจะสอบก็คือมโนยิทธิ ทุกคนรู้จักนรกรู้จักสวรรค์รู้จักผีเทวดาและพรหมไปได้หมดแล้ว แต่ว่าในระหว่างนี้ มาฝึกที่นี่จะเพียงว่าให้นั่งสมาธิเฉยๆ ทุกคนจะใช้กำลังมโนยิทธิของตัวเองก็ใช้ได้ แต่ก็ระวังนะต่อไปเดือนหนึ่ง อาจจะเรียกซักซ้อมรวมกันครั้งหนึ่ง ถ้ามีเวลาฉันจะซ้อมเองไอ้ตาประตูไหวไหม ไหวนะเออต้องไหวเตรียมกันงวดหน้านะเออเองเอาแน่ แล้วหลวงพ่อจะซ้อมให้ใช้เวลาสิบห้านาทีพอนะเพราะพ่อจะพ่ออยู่แต่สิบห้านาที ก็เป็นว่าเรื่องของนักเรียนแต่ผู้ใหญ่ปฏิบัติร่วมได้ก็ผ่านไป ตอนนี้ก็มาข้อวัดปฏิบัติสำหรับวันนี้ เมื่อวานนี้เป็นมรณานุสติกรรมฐานแต่ความจริงเรื่องความตายทุกคนต้องคิดไว้ อย่าไปคิดว่าเรายังไกลความตาย ร่างกายเรายังแข็งแรงอายุเรายังน้อยอันนี้ไม่จริง ต้องหวนกลับไปดูว่าคนที่เกิดที่หลังเราเนี่ยเขาตายไปแล้วกี่คนมีไหม ก็จะเห็นว่ามี ถ้าทุกคนนึกถึงความตายไว้คนนั้นก็ไม่ประมาท ในบางโอกาสจิตใจอาจจะพลาดพลั้งไปบ้างเป็นของธรรมดา อาจจะไปนึกถึงอกุศลผลกรรมที่ทำมาแล้วก็ตั้งใจทำผิดเป็นบาปอาจจะมีอยู่เป็นของธรรมดา และในโอกาสกำลังใจที่เป็นกุศลของเราก็มีจึงเป็นบุญกุศล ฉะนั้นทุกๆวันคอยเกาะกำลังใจที่เป็นกุศลไว้ อย่างน้อยก็องค์ภาวนา อย่างนักเรียนฝึกคำภาวนาว่านะมะพะทะ ตอนนี้ถ้ายามว่างๆเรายังไม่ใช้กำลังเข้าสมาธิไม่ใช้กำลังของฤทธิ์หรือความเป็นทิพย์ของจิต เราจะยังไม่ใช้ละเราจะใช้ภาวนาเฉยๆเพื่อจิตเป็นสุข ก็ใช้คำภาวนาว่าพุทโธ เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทเวลาให้ใจออกนึกว่าโธ ถ้าทางที่ดีก่อนที่ภาวนาก็จิตใจจับรูปโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ก่อนให้ชัดเจนแจ่มใสแล้วก็ภาวนา ถ้าภาวนาอย่างนี้ทุกวัน พอตื่นขึ้นมาเช้าปั๊บไม่ต้องนั่งก็ได้นอน เรายังนอนอยู่เวลายังเหลือยังไม่ถึงเวลาทำการงาน นอนตามนั้นไม่ต้องลุกขึ้นมา ใจนึกถึงลมให้ใจเข้าออกให้ใจเข้านึกว่าพุทให้ใจออกนึกว่าโธ อย่างนี้มีผลมหาศาล ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าทำอย่างนี้ทุกวัน เวลาจะตายจริงๆจิตจะรวบกำลังกุศลจะรวบรวมเข้ามาอยู่กำลังใจทำรวมตัวกัน แล้วก็ในที่สุด ถ้าเราตายจากชาตินี้อย่างเลวที่สุดเราก็ไปสวรรค์ สวรรค์นั้นมีความสุข แต่ถ้าบังเอิญนึกจิตนึกถึงภาพพระพุทธเจ้าด้วย แล้วก็รู้ลมหายใจเข้าออกด้วยภาวนาด้วย จงอย่าลืมว่าถ้าเราพิจารณาอย่างนี้โดยไม่คิดว่าจะไปไหน ถ้าไม่คิดว่าจะไปไหนไม่ต้องการรู้อะไรทั้งหมดเวลานั้นจิตจะว่างจากนิวรณ์ จิตจะมีสมาธิง่ายกำลังจะรวมตัวเร็ว ในเมื่อกำลังรวมตัวเต็มกำลังของมันจิตมันจะเคลื่อนไปเองตามกำลังของมัน ถ้าจิตเคลื่อนออกแล้วก็บังคับจุด อันดับแรกจะไปที่ไหนก่อนแล้วก็บังคับตามเขตที่ไป แต่นี้คนที่นึกถึงพระพุทธเจ้า หรือเวลาพูดประมาณสักห้านาที คนที่นึกถึงพระพุทธเจ้าตามที่พูดมาแล้วนี้ทุกคน แล้วมีตัวอย่างบ้างไหม ที่นึกถึงพระพุทธเจ้าจริงๆ แต่ว่า เขานึกถึงไม่ใช่ไม่มีความเคารพ เป็นแต่เพียงว่าป่วยเขาไม่เคยนับถือพระพุทธเจ้ามาก่อน เพราะตระกูลนี้เป็นตระกูลของพราหมณ์ เขาก็เป็นคณาจารย์สอนคนอื่นในลัทธิของเขา แต่ว่าพระพุทธเจ้าเคยผ่านไปบ้านนั้นเคยผ่านบิณฑบาตทุกวันถ้าไปเมืองนั้นก็ผ่านบ้านนั้นทุกวันบิณฑบาต เขาก็ไม่เคยยกมือไหว้ ไม่เคยใส่บาตรไม่เคยฟังเทศน์ แต่พอเวลาป่วยหนักเข้ามาจริงๆในที่สุดก็คิดไม่ออกหมอก็รักษาไม่ไม่มีหมอรักษายาก็ไม่ถูก กินเท่าไรโรคก็ไม่ดีขึ้น ในที่สุดเขาก็นึกถึงพระพุทธเจ้า เขาใช้แต่อารมณ์คิดว่าเขาลือกันว่าพระสมณะโคดมมีเมตตามาก ทรงเมตตาไม่ว่าใครฉะนั้นพระสมณะโคดมเขาลือว่าศักดิ์สิทธิ์ ก็ขอให้พระสมณะโคดมมาช่วยรักษาโรคให้หาย ในความจริงอย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นการเคารพเรียกมาใช้ แต่ว่าโรคของเขาก็ไม่หายก็เป็นการบังเอิญขณะที่เขานึกถึงพระพุทธเจ้านั่นเอง เขาก็ตายไปในช่วงนั้น เพราะกำลังใจที่นึกถึงพระพุทธเจ้าอย่างไม่เคารพ แต่ว่าคิดให้เมตตารักษาโรค เขาตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่ มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวาร ต่อมาพ่อของเขานำศพไปฝัง ตอนนี้แกมีลูกคนเดียวเป็นมหาเศรษฐี แต่เวลาลูกมีชีวิตอยู่เวลาเวลาลูกป่วยไม่กล้าหาหมอมารักษาเพราะเกรงว่าเงินจะหมด แล้วก็ไม่กล้าซื้อยาก็เกรงว่ามันแพง มันแพงเกินไปจะไปถามหมอเขาว่าไอ้โรคผอมเหลืองอย่างนี้ จะรักษาได้ยาอะไร หมอเขาก็แนะนำยาประจำบ้าน แกก็เก็บยามารักษามันก็ไม่หายในสุดลูกก็ตาย ในเมื่อลูกก็ตายแล้วแกก็คิดถึงลูก ถึงเวลาตอนเช้าเช้าแกก็ไปยืนอยู่ปากหลุมลูก แล้วก็ไปบนบันศาลกล่าวให้ลูกกลับมาเกิดใหม่ ทำอย่างนี้ทุกวันต่อมาจะกล่าวถึงลูกชาย ลูกชายเมื่อตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวาร แล้วก็มีต่างหูเกลี้ยง จึงมีนามว่ามัตตกุณลีเทพบุตร ซึ่งแปลว่าเทพบุตรผู้มีต่างหูเกลี้ยง ในเมื่อเธอพิจารณาดูทรัพย์สินสมบัติที่ได้ในความเป็นทิพย์ เห็นว่ามีความสุขทุกอย่างในสวรรค์มันไม่เหมือนเมืองมนุษย์ เมืองมนุษย์เวลาจะกินเราต้องหาอาหารกินร้อนต้องอาบน้ำหนาวต้องหาเครื่องอบอุ่น แต่บนสวรรค์คำว่าร้อนเกินไปนี่ไม่มี หนาวเกินไปก็ไม่มีมีแต่ทำแบบแบบสบายๆความหิวโหยในอาหารก็ไม่มี ร่างกายเกิดไปแล้วปั๊บมันก็มีความสุขทันทีเป็นหนุ่มเป็นสาวไม่ใช่เป็นเด็ก เป็นหนุ่มเป็นสาวทันทีและร่างกายจะอิ่มตลอดเวลาไม่ไม่มีคำไม่หิวน้ำก็ไม่ต้องกินข้าวก็ไม่ต้องกิน กรวมความบนสวรรค์มีความสุขถ้าต้องการจะไปไหน แค่นึกปั๊บเดียวไปถึงที่นั่นทันที ท่านใช้ตามศัพท์ภาษาบาลีว่าแค่ลัดนิ้วมือเดียวแต่ความจริงลัดนิ้วมือนี่ไม่ทัน ช้าไปเร็วกว่าลัดนิ้วมือ ในเมื่อเธอมีความสุขอย่างนี้เธอคิดว่าเราได้มาเพราะบุญอะไร ก็ทราบว่าเราตระกูลของเราไม่เคารพพระสมณะโคดม ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าแต่ว่าตอนจะตายพ่อของเราเมื่อป่วยหนัก ขี้เหนียวทุกอย่างยาก็ไม่กล้าซื้อเกรงเสียสตังค์ หมอก็ไม่กล้าหาเกรงจะเสียสตังค์มาก ไปเก็บยากลางบ้านมาให้ ในที่สุดเราก็จะตายหาที่พึ่งไม่ได้ มีความรู้สึกว่าพ่อก็ไม่เป็นที่พึ่งแม่ก็ไม่เป็นที่พึ่ง สมบัติในความเป็นมหาเศรษฐีก็ไม่เป็นที่พึ่ง ก็จึงคิดในใจว่าเขาลือกันว่าพระสมณะโคดมใจดี มีเมตตาสงเคราะห์ไม่เลือกว่าใคร จึงตั้งใจนึกถึงพระสมณะโคดม แต่ความจริงแล้วก็ตั้งใจนึกถึงอยากให้ท่านมาเป็นหมอรักษาไม่ใช่เคารพจริงซะด้วย แต่ว่าตามภาษาภาษาบาลีถือว่ามีศรัทธา เพราะบุญเพียงเท่านี้เป็นปัจจัยเราเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก แล้วต่อมาเธอก็มองดูพ่อ เห็นพ่อไปยืนร้องไห้ที่ปากหลุมศพ ไปนั่งบนบานสันกล่าวพรรณนาขอให้ลูกชายไปเกิด เธอก็คิดว่าพ่อเราเมื่อเรามีชีวิตอยู่ไม่รัก เสียดายทรัพย์แม้แต่เล็กน้อยในความเป็นมหาเศรษฐีถ้าจะรักษาโรคมันก็ไม่หมดไปเท่าไหร่ แต่เวลานี้เราตายแล้วตั้งใจขอไปเกิดใหม่ต้องไปทรมานพ่อ เธอจึงแปลงกายคล้ายรูปเดิม ลงมายืนใกล้ๆแล้วก็ร้องไห้มั่ง ต่างคนต่างร้องไห้แต่พราหมณ์เฒ่าก็ร้องไห้เจ้าหนุ่มน้อยก็ร้องไห้ พราหมณ์ก็มีความรู้สึกว่าแปลกใจว่าเราเป็นคนแก่ ลูกชายตายต้องการให้ลูกชายมาเกิด จึงร้องไห้ถึงลูกชายก็เจ้าหนุ่มคนนี้มันร้องไห้ถึงใคร จึงเข้าไปใกล้คิดในใจว่ารูปร่างหน้าตาคล้ายกับรูปลูกของเรา ถ้าเราได้เด็กชายคนนี้เป็นลูกชายของเราจะดีมากจะคลายความเสียเสียใจ จึงเข้าไปใกล้แล้วถามว่าโพบริษัทดูก่อนบุรุษผู้เจริญ อยากจะทราบว่าเธอร้องไห้เพื่ออะไร เจ้าหนุ่มก็ถามว่าแล้วก็ลุงร้องไห้เพื่ออะไรแกก็บอกว่าลูกชายฉันตายฝังตรงนี้ ฉันมีลูกชายคนเดียวอยากให้ลูกชายกลับมาเกิดใหม่ แค่ต้องก็ถามเจ้าหนุ่มว่าเธอต้องร้องไห้เพราะอะไร เจ้าหนุ่มก็ตอบว่าผมมีรถทองคำอยู่คันหนึ่งมันสวยมาก เวลานี้ผมยังหาล้อไม่ได้ ถ้าผมมีล้อผมจะดีใจมาก ตาพราหมณ์ก็คิดว่าเจ้านี่มันเหมือนกับลูกของเราเรารักมันเหมือนลูก เราจะหาล้อให้จึงถามว่าเจ้าต้องการล้อทองคำหรือล้อแก้วมณี ฉันจะให้แล้วขอให้เป็นลูกฉัน เจ้าหนุ่มก็บอกว่าทองคำก็ดีแก้วมณีก็ดียังไม่ดีเท่ารถของผมรถผมมันสวยมาก ผมอยากได้ดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์มาเป็นล้อรถอย่างละข้าง คือดวงจันทร์เป็นล้อล้อหนึ่งดวงอาทิตย์เป็นล้อล้อหนึ่ง ตาพราหมณ์พอได้ฟังก็ นึกโมโหด่าว่าคนถ่อย ทำไมต้องการสิ่งที่เกินวิสัย ดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ใครจะนำมาเป็นล้อรถได้ เจ้าหนุ่มก็ถามว่าลุง ในเมื่อผมต้องการสิ่งที่มองเห็นได้คือดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ ถ้าผมเป็นคนบ้าและเป็นคนถ่อย และก็ลุงต้องการลูกชายที่ตายไปแล้วลุงเห็นไหม แต่พราหมณ์ก็บอกไม่เห็น ใครยังถามว่าบุคคลที่ต้องการในสิ่งที่มองเห็นได้กับสิ่งที่ต้องการต้องการสิ่งที่มองเห็นไม่ได้ใครบ้ามากกว่ากัน เป็นอันว่าคุณลุงหรือพราหมณ์ก็ยอมรับ ในที่สุดมัตตกุณลีเทพบุตรก็บอกว่าผมนั่นคือลูกของลุง คือมัตตกุณลีเวลานี้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกขอเล่าย่อๆเวลาจะหมด พราหมณ์จึงถามว่าลูกไปเกิดได้เพราะกรรมอะไร เธอก็บอกว่าพอนึกถึงพระสมณะโคดมคือพระพุทธเจ้า แล้วก็แนะนำบอกให้พ่อณ บัดนี้เป็นต้นไปขอให้ทำบุญกับพระกับพระสมณะโคดมและสาวก ต่อไปจะมีความสุขแล้วก็ลาไปเหาะไปในฐานะเทวดา ต่อมาพราหมณ์กลับมาบ้านก็มาสั่งแม่บ้านมาหุงข้าวมากๆแกงมากๆทั้งขนมมากๆวันนี้จะเลี้ยงพระสมณะโคดมกับสาวก ในที่สุดแล้วเขาก็ไปหาพระพุทธเจ้าเวลานั้นก็มีคนสองพวก พวกพราหมณ์พวกหนึ่งก็คิดว่าที่ไม่นับถือพระพุทธเจ้า ก็มีความรู้สึกว่าเราจะไปดูพราหมณ์คนนี้ย่ำยีพระสมณะโคดม ในพวกหนึ่งที่นับถือพระพุทธเจ้าก็ไปบอกก็พากันไปเหมือนกันคิด ต่างคนต่างคิดว่าเวลานี้เราจะดูการเยื้องกลายพระพุทธเจ้าปราบปรามความเป็นมิจฉาทิฏฐิของของพราหมณ์คนนี้ พอไปถึงแล้วพราหมณ์ก็ถามพระพุทธเจ้าว่าพระสมณะโคดม คนที่ไม่เคยยกมือไหว้ท่าน คนที่ไม่เคยใส่บาตรคนที่ไม่เคยฟังเทศน์ เวลาก่อนจะตายนึกถึงชื่อท่านอย่างเดียว ตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์มีไหม พระพุทธเจ้าก็บอกว่าพราหมณ์ คนที่ไม่เคยยกมือไหว้ตถาคต คนที่ไม่เคยใส่บาตรคนที่ไม่เคยฟังเทศน์ นึกถึงชื่อตถาคตอย่างเดียวตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์ไม่ใช่นับร้อยนับพันนับเป็นโกฏ ท่านก็ถามว่าเมื่อตอนเช้าพราหมณ์เห็นแล้วใช่ไหม แล้วต่อนนั้นมาท่านก็เรียกมัตตกุณลีมาพร้อมกับพร้อมกับวิมาน เมื่อมัตตกุณลีพร้อมวิมานลอยมาแล้วเมื่อใกล้เธอก็ลงจากวิมานไปไหว้พระพุทธเจ้าไปกราบ ต่อนนั้นไปพระเจ้าก็ทรงเทศจบมัตตกุณลีได้พระโสดาบัน คนที่ทั้งสองฝ่ายไปคอยดูอยู่นั้นต่างคนต่างได้พระโสดาบันไปตามๆกัน นี่เป็นอันว่ามัตตกุณลี ไหว้พระพุทธนึกถึงพระเจ้าไม่เคารพจริง แต่ว่าพวกเราเคารพจริง ถ้าตื่นขึ้นจากที่นอนนึกถึงภาพพระพุทธเจ้า หายใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธ อย่างนี้ถ้าเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าจะมีทิพยสมบัติมากมายกว่ามัตตกุณลีมาก และจะมีความสวยสดงดงามมากกว่าอรบรรดาลูกหลานทุกคนโปรดทราบเวลานี้จะหมดเวลา ตอนนี้ไปก็ขอแนะนำเรื่องมโนมยิทธิ คำว่ามโนมยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจเป็นอภิญญา มโนยิทธินี่ก่อนจะได้ต้องได้ทิพยญาณก่อน ให้เข้าใจคำว่าทิพยจักขุญาณ คำว่าทิพยจักขุญาณคือไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพย์ ก็หมายถึงอารมณ์จิตเป็นทิพย์ คำว่าอารมณ์จิตเป็นทิพย์ก็หมายความเวลานั้นจิตว่างจากกิเลส ตามปกติจิตของเราไม่สามารถเห็นผีธรรมดาได้เพราะจิตมันสกปรกมีกิเลสหุ้ม จะต้องได้ทิพยจักขุญาณก่อน คำว่าทิพยญาณแปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์คือใจทิพย์ ต้องเข้าใจตามนี้นะ หลังจากนั้นต่อไปครูก็จะแนะนำให้ภาวนา ใช้คำภาวนาสี่คำคือนะมะวะทะ เวลาให้ใจเข้านึกว่านะมะ เวลาให้ใจออกนึกว่าพะทะ แต่ว่าเวลาหายใจเข้าหายใจออกขอทุกคนปล่อยอารมณ์ปล่อยร่างกายหายใจไปตามปกติอย่าบังคับลมหายใจ บางทีร่างกายหายใจเบา เราก็คิดว่ามีความรู้สึกน้อยบังคับให้แรงอันนี้ไม่ถูกจิตจะฟุ้งซ่าน ร่างกายจะให้ใจเบาหรือจะให้ใจแรงเป็นเรื่องของร่างกาย เราเอาจิตเข้าไปรู้ลมหายใจเขาออกขณะที่จิตรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกนี่เป็นสมาธิ เพราะสมาธิเป็นการตั้งใจ ตั้งใจรู้ลมเข้าตั้งใจรู้ลมออกนี่เป็นสมาธิในอานาปานุสติ ใช้คำภาวนาควบคำภาวนาว่านะมะปะทะ เวลาหายใจเข้านึกตามว่านะมะเวลาหายใจออกนึกตามว่าพะทะ แต่ลีลาอย่างนี้ครูจะแนะนำให้ทำประมาณสิบนาที หลังจากนั้น ครูก็จะเข้าไปแนะนำ เข้าไปแนะนำได้มีปัสนาญาณ ตอนที่มีคนเข้าไปนั่งข้างหน้าและนั่งกลางวง เวลานั้นทุกขอให้ทุกคนหยุดภาวนาเลิกไปเลยไม่ใช่หยุดเฉยๆเลิกภาวนาด้วยเลิกรู้ลมหายใจเข้าออกด้วย แล้วก็หลังจากนั้นเวลาเขาพูดตั้งใจฟังพูดเวลาฟังพูดก็พูดเป็นธรรมะ ขณะที่จิตใจตั้งใจฟังธรรมะเวลานั้นจิตจะว่างจากกิเลสทีละน้อยละน้อย จึงก็ตั้งจิตห่างจากกิเลสจิตมีความสะอาดจากกิเลสขึ้นมา ครูก็จะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้าง ถ้ามีความรู้สึกอย่างไหนตอบตามนั้นทันทีอย่ายั้งตัว เพราะว่าความรู้สึกครั้งแรกถูกต้องไม่ผิด ถ้าก็ถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตอบตามความรู้สึกไม่ผิดแน่ หากว่าท่านเขาถามว่าท่านวันนั้นแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึก ตอนนี้ความรู้สึกของแต่ละคนไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน เพราะกำลังใจสะอาดไม่เท่ากันถ้าคนที่มีกำลังใจสะอาดน้อย อย่างนี้จะมีแต่ความรู้สึก จิตจะไม่เห็นภาพการเห็นภาพในที่จิตไม่ที่ดวงตา ถ้าจิตมีสะอาดความสะอาดปานกลาง จะมีความรู้สึกเพราะจิตเห็นภาพแต่ไม่ชัดเจนนัก แล้วถ้าจิตสะอาดถึงที่สุด จิตมีความรู้สึกเพราะเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก ฉะนั้นจิตจะสะอาดมากหรือน้อยเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับการตั้งใจตัดกิเลสขบรรดาท่านพุทธบริษัทตามคำแนะนำของครู ตอนนั้นไปครูก็จะแนะนำเพื่อให้วิธีปฏิบัติไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ไปที่บรรดุกัมพลศิลาอาสน์ ขอโทษไปที่พระจุฬามณีเจดีย์สถาน ที่นั่นจะพบพระพุทธเจ้าพบพระอรหันต์พบพรหมเทวดา หลังจากนั้นถ้ามีกำลังใจแก่กล้าเขาก็จะให้แนะนำให้ไปนิพพาน สำหรับที่ด้านท่านที่ได้แล้วการซักซ้อมเขาอาจจะซักซ้อมญาณแปดหรืออะไรก็ได้ตามอัธยาศัยของครู และต่อนนี้ไปขบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายและลูกรักลูกหลานทุกคน หันหน้าไปทางพุทธรูป ตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน